ดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าป้ายาอืมแบบป้าไม่มีที่ชุบ
ให้ดูหน่อยวะ
BOTUN BUNTO มาจนภัย สวัสดีครับ
ยัง
สวัสดีทุกคนนะครับที่เรามาดูทั้งสองสามล้านคนนะครับ <laughs> วันนี้เรามาเล่นเก้าสิบเก้าคนเหมือนเดิมนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
มาเร็วมาเร็วค่ะป้ามาเร็วมาเร็วตัวพ่อตัวสีอะไรพ่อเป็นเบคอนค่ะทุกคนพ่อเป็นเบคอนนะ
ทำไมต้องเบคอนมาจ้าสวัสดีจ้า
อ้าวก็หัวเป็นเบคอนน่ะป้าเฮ้ยได้ค้อนมาค้อนมาสามารถย้ายสิ่งของได้นะรู้ไหม <laughs> เสร็จตันเลยดีๆน่าจะมีแหละแล้วก็เขา drop ให้ แล้ววันนั้นก็กดทัน <laughs> เอาไปกันเพื่อนเนี่ยแม่แบบว่าค้อนมันมีวิธีการก็คือเราสามารถเอาของหยิบอะไรก็ได้ขึ้นมาได้ แล้วก็ย้ายที่
เฮ้ยขี้โม้ป่ะ
ไม่ได้ขี้โม้โอ้
เฮ้ย
เมื่อไล่ฟันก็ได้
ช่วยหาเผื่อบัตรด้วยนะ
โอเค ไม่มีเหล็กไปหาเหล็กก่อนเหล็ก go เหล็ก go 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 ไปหาเหล็กก่อน หวังว่าตรงนั้นจะมีกล่องนะจ๊ะ นั่นไงมี เฮ้ยเพื่อนอยากขโมยกล่องแล้วนะเว้ย
เอฟซีติดตาม
เพื่อนอย่ามาเดินตัดแล้วนะอ่าเราเดินตัดเพื่อน
เฮ้ยอะไรถังน้ำมันแดงว่ะอะไรวะ
มันก็ได้เหมือนกันเออกระสอบดีไปสิครับ
ตอบดีข้องคนดี
อ่ากระสอบดีของคนดีเป็นไงเราไปช่วยเด็กกันเถอะ
เอ้าได้แต่อะไรเนี่ยมัน
ไปยั่วหมาป่าดีกว่า
ตลก
ยั่วหมาป่า
เต้นโยโย่
ว้าย
เต้นโยโย่อยากสร้างอะไรก็สร้าง
โอเคจ้า
อย่าสร้างเรื่องก็พอ
โอเคเลยสร้างเรื่องแน่นอนเอ๊ ไป หิวโยโย โอ้ยแล้วเพื่อนก็ไปย่างสเต็กเนาะ เอ้ย
ไอ้ยา
ขโมยกินอีกแหละ go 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 อย่างแรกขอหวดหวดกระต่ายก่อน หิวเนี่ยหวดกระต่ายหน่อย
เพื่อมี
กระต่าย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  ได้แต่เนื้อเออแต่ก็ดีนะน้องเล่นในไหนเล่นในคอมครับนี่นี่
ในในบ้านครับ
เมาส์เมาส์ เนี่ย ว่าแต่โชคดีมากที่เพื่อนโอ้ยชาบาลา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 
ในคอ
แล้วใครเอาไม้ไปทำอะไรอีกโอ้หนอเพื่อนอีกแล้วใช่ไหม
โอ้โห
ว่าแต่ไม่มีโอกาสได้สร้างหม้อหุงข้าวเนี่ย <laughs> ไม้กับเหล็กจะหายเออ
นี่ก่อน
โอเคโอเคไม้มีไม้มีไม้แต่ไม่มีเหล็กเออ มีไม้แต่ไม่มีเหล็ก
เนี่ยป้ามีเหล็กเยอะแยะเลยเนี่ย เนี่ยเอามาแล้วเนี่ย
มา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 เร็วเร็วเหล็กเร็วโอเคโอเคอืมโอเค เกือบเสร็จเพื่อนแล้วไหมล่ะอ่าสร้างหม้อหุงข้าวเย้เรามีข้าวกินแล้ว
ชึบ โอ้ speed ร้อยยี่
เปิดหีบมาดูกันว่าเราจะได้อะไรแวบโอ้ยได้ไฟฉายโอ้ยนอ ได้ของได้ของเกลือไม่ต่างจากกระป้าเลยอะวะ
ได้อะไรจ๊ะ
เอ้ามันเสียชีวิตอีกแล้วเสียบ่อยเหลือเกิน นอนดีกว่าคอกฟี่คอกฟี่โอเคตื่นแล้วกว่าโอเคหีบตรงนู้นใส่เกียร์หมาเตียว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 หนึ่งวิเสร็จหวังว่าใน
อ่า เราเจอแคมป์ไฟ
โอ้ยเมื่อกี้เหมือนเจออะไรเหมือนเจอหีบแดงหรือเปล่าไม่ใช่โอ้หีบเกลือหอกโอ้ดีเลย
ว่ายว่ายว่ายจ้ะไล่จ้ะ
ว้ายสุมาลาสุมาลาสุมาลาหืมใครมาทำพ่อข้า
ไล่
ไปเลยอีกกว้าง
เดี๋ยวนะจ้า
อือหือโดนเต็มๆ
ช่องโบตันมันโตจ้า
ตาย เออน็อตไปด้วยน็อตไอ้สุมาลาเออไม่ต้องเอาหรอก
เอ็งทำลูกค้าเหรอนี่
เฮ้ยอย่าป้า อย่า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 ไปบอก
เอ็งทำลูกค้าเหรอ
อย่าเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวบัวตันเป็น
เออ
แม่ครัวเอง
เอ้าเจอเค้กว่ะเจอเค้กว่ะเก็บไว้ก่อน
เอ้ยป้าเอาเค้กมาเลยเอาเค้กมาเลยอืมเยอะป้าอย่าไปบวกเลยอย่าโอ
เอออย่าไปห้ยองดิ
ยอย่า
โอ้ยอะป้า
โอ้ยถูกโจมตีอีกแล้วอ่ะป้ากลับมาเร็ว ไม่มีอ่ะป้านี่คือวันตุยเนี่ยโอเคโอ้ยสุดท้ายปลุกได้แล้วโอเคโอเคโอเคกินกินเสบียงอีเอาข้ามข้ามต้องขึ้นที่สูงเหรอป้า
กลับแล้วกลับแล้ว เออไปนอน
หวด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 ว่ายว่ายว่าย
ป้าป้าเอาตัวนี้ก่อน
หวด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 เพื่อนไม่ช่วยอะไรเลยเหรอ
เออนี่ป้าตัวนี้ก่อน
หวดหวดโอ้
เออนี่ป้าตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนโอ้ยได้แล้วเว้ยผ่านแล้วเว้ย
ยเจ็บเจ็บเจ็บ ยังอ่ะป้ายังเหลือสองตัวตรงนี้เพื่อนช่วยหน่อยว่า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 ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอ้ายรอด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 
เออ
โอ้ยโอ้ยป้าเดี๋ยวโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหนีหนีเฮ้ยป้ามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อุ้ยอุ้ย
มาเร็ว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 
อุ้ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเออเออเออ
เออ
เออ
ได้เวลาเว้ย
ดีมากวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหมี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 
เอาเอาเอา เอา
หมี
ฮะ
หมีตามมาถึงนี่เลย
เพื่อนอย่านะอย่าไอ้บวกแดงนี่แหละ เอาเอา
ไม่ต้องชุบแมลงกันนะ
อืม
โอ้ยแคมไฟโอ้
อือหือแคมไฟ ว่าแบบว่าว่าจันว่าอพยพก่อนอืม
โอ้ยอืม
โอ้ยหอกหอก
อืม
โอ้โอ้โอ้
อืม
คุณหิวโอ้โห แล้วไม่หิวเลยตอนนี้อืม
เอ้ย
ไปอพยพอพยพไปก่อนอพยพไปก่อน
นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
วันนี้นี่นี่นี่เอ้า อ๋อเอาปะเก็บเบอร์แต่มาเหรอโอเคเช้าแล้วโอ้ my god เดี๋ยวหอกอะ
เอาเดี๋ยวฟ้าลากมา
เอาปลาลากไปตรงนี้ก็ได้โอ้โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วอ้าว
เอ้า ดอกเดียวเลยหงายหลัง
เออไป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 เอ๊ะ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 
ขึ้นขึ้นขึ้น
โอเคกระต่ายดีเอาฟ้าก็อยู่ใกล้ๆอือหือ
เลย
โอ้ยเราตุยแน่หงายหลังแน่ปะอะไรอะ อุ้ยเอาฟ้าปะ
เออหงายหลังอีกเออ
เออหงายหลังอีกเออเออมันมาเป็นกองเลย
มา
ว่าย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 หิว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 
อุ้ยมันชุดดำชุดดำ อุ้ย ว่า
โอเคกินพริกประทังชีวิต
โอ้ยอย่าป้าต้องตัดตัดไม้ตรงนี้แหละ
โอ้ยบ้าจะหิวตุยไหมเนี่ย
ลูกมาทันยังไงมายังไง
มาแล้วเนี่ยอยู่ตรงนี้
ไหนนี่
อยู่ตรงใกล้ๆบ้านแฟรี่เนี่ย
ไหน
เอามาหาแถวนี้กินก่อนแคมป์ไฟจะดับแล้วด้วย โอ้ยกวางตาแดงอะป้าอืม เก็บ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 เอากดอีบลาไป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 ลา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 
เก็บสิเออ ลาวาไม่ได้แล้วก็ชุบเลย ไป
กวางตาแดงอะป้า ดีนะเรายังรอด
หิวเว้ยหิวเว้ย
ใส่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  เร็ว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 โอ้ยมันมาอีกแล้วโอ้ยอะป้า
อะไร
มันมาอีกแล้ว
โอ้วันที่หกสาม
โอ้ยนอ
เอา
กันแล้วเนี่ย นั่นอยู่นู้น
ไป
โอ้ยยาย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อุ้ยอะป้ากวางตาแดงนะ ว่าแต่
กลัวทำไมมันก็แค่เกมไม่ใช่เหรอลูกพูดอันไหนไหนไปชุบไปทางปุ๊บชุบแบบบ้านเลยไป
โอ้ ใช่
ดี
ไอ้อุ้ยหมาไล่จกตูด
กด F กด F
ไม่ได้อะป้าหมามันไล่โบตันอยู่อะ แล้วเลือดโบตันเหลือกระติดเดียว โอ้ยตุยแน่เลย
เออไป
นั่นแหละ เอ้ยยัง
หกสิบสามวันทุกคน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคสองอ่า กันเองไม่เอาแล้วกันเลยกันรอก่อนนะลูกเอ้ย
อ้า ว เดี๋ยวทีนี้แหละบันเทิงแน่
เดี๋ยวนี้ป๊าป๊าเดี๋ยวป๊าสร้างเองลูกชอบสำรวจหรือชอบตัดไม้
ชอบสำรวจ
สำรวจแล้วเก็บของมาให้หมดนะ
โอเคครับว้าว นี่ไงสำรวจลงศพเอ๊ะไม่ใช่แล้ว <laughs> ว้าวห้องน้ำชาย ไม่มีอะไรเลยเหล็กมีไหมไม่มีว้าวปืนเอ๊ะกระสุนห้องน้ำผู้หญิงอาจจะมีอาจจะมีนะ
อาจจะยังนะ
อาจจะมีนะว้าว
พ่อขอบคุณครับ
ว้าวผ้าพันแผลดีมากเผื่อเหตุฉุกเฉิน เกิดได้ทุกเมื่อ
แผนที่โอเค ออกแล้ว
ว่าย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 มาปะอุ้ยจะปะละจะปะละ อะไรอะ
<laughs> วิทยุไม่ยอมลงมาด้วย
เอ้า นี่ไงครับเจอแล้วครับ กระสอบว้าว เปิดเลยครับว้าวมีเหล็กครับเก็บมาเลยครับหิวครับว้าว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 
ตายมาตายเว้ย
เอ๊ะขโมยนี่หว่าเฮ้กินด้วยครับหิว
นั่นน่ะนั่นน่ะแครอทไปดิ
โอเคครับไปล่ากระต่ายมาก่อนว้าวสบาย โอ้เจอกระเจอปืนไรเฟิลเสร็จเจินเอ๊ะเฮ้เฮ้เอ้า
อะไร
คุณขโมยกระสุนผมไปทำไมอ่ะ
อ้าวลูกเก็บไม่ได้เหรอมันหายเลยเหรอ
เมื่อกี้คุณจุ๊บไปจิบของผมเลยอ่ะหาของให้อ่ะป้าเนี่ย
เดี๋ยวป้าละ
ได้แต่เหล็กกับโลหะเนี่ยโอ้ยไปหาของดีกว่าว้าวว้าวแผ่นโลหะ ว้าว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  เออไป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 สำรวจไปสำรวจไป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 โอเคมีบ้านตรงนี้ไปเลย let's go กระสอบดีเตรียมไว้เลยมามามาเฮ้ย อะไรหมามันขึ้นมาได้ไงโชคดี
อุ้ยเอ้า
อ้าวป้า
ชื่อมีมีชุบมีชุบ
โอ้ย
เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ปิ้ว ปิ้ว
เออ
ปิ้ว
เออ
ปิ้วโอ้ยอย่าไม่โดนนุ้ยอย่าหลบดิชุบแล้วไปเลยจ้าเปี้ยวจ้าปูแมวเปิดประตูป้าเก็บเนื้อไปเลย
เก็บเนื้อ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 
ช่วยเด็กเอง เป็นค่ำคืนที่ใส่ถุงไปเลยโอเคเปิดหีบ
ทำลูกเปิดก่อน
ว่ายว่ายหมาป่าหมาป่า โอเค
อยู่ที่แคมป์เราเลยเล่นเลย
อืม น้ำมันเชื้อเพลิง
เก็บไป
ว่ายว่ายว่ายป้าใส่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 เชื้อเพลิงก่อนโอเคเอ้ยไม่ต้องใส่แล้ว เลี้ยงไว้ก่อนนะป้า ถังขยะหวานไปเห็นคลิปนึงมาเขา ปลูกต้นไม้ล้อมรอบถังขยะใช่ไหมแล้วเวลาไฟดับแล้วเวลามีกวางตาแดงใช่ไหมแล้วเขาก็เข้ามาดบแบบเนี้ย
อืม
ได้ถึงพันวันเลย
สนุกไหมคะก็เพลินๆดีกับลูกครับ
แต่ถ้าตอนมีลัทธิมานะไม่สนุกนะจ๊ะว่าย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 เฮ้เฮ้ไปแล้ว
เดินไม่ไกลจังเลย
ว่ายว่ายมาปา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 ว่ายสองตัว
ไหวไหวหวดหวดโอ้โหไหว
ว่ายอะป้าไม่มีหันแผลนะ
นั่นไงมีนั่นแหละมีที่ตัวลูก
อ๋อดื่ม <laughs> อุ้ยป้าจะครบแล้วเย่มันจะได้เข้ามาไม่ได้ ให้เด็กนั่นมาอยู่ข้างนอกไปดูมันจะได้ไม่ต้องมาเหยียบโอ้ยเดี๋ยวหวานย้ายที่ให้ป้าไม่ต้องเดี๋ยวหวาน
ลูกลูกย้ายอันนี้เอาไว้ข้างในหน่อย
หวานย้ายให้
เดี๋ยวไปตัดไม้ก่อน นิดเดียว
วางไปเลยวางไปเลยว่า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 ยไอเด็กนี่มันเดินเหยียบอีกแล้วว่ะ ออกไปโอ้ โอ้มา
เออเออเออย้ายย้ายย้ายไม้หมดเอาเจอแล้ว
ไม้หมดแล้ว
เติมไฟด้วยค่ะลูกไปดูไฟหน่อย
เติมไฟแล้วค่ะ
เข้าไปดูหน่อยสิไฟอ่ะ
เติมแล้วค่ะ
เติมแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้ไฟถึงสีเหลืองแล้วจ้าเอ้าหิวจ้าหวานทำอาหารให้ป้ากินก็ได้
โดดชุบ
เฮ้ยไปอย่าตายอ่ะ อย่าตายอ่ะเอ้ยไปอย่าเออ
<laughs>
ป้าเกือบแล้วนะ
เออ
ถ้าไม่มีบริษัทช่วยป้าตีอยู่เลย
เอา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 
ไม่ไม่เหมือนจะย้าย
เอา เออย้ายอยู่ฝั่งนู้น ไอ
เอ้า ย้ายไปอยู่ตรงนี้เหรอ
เออย้ายอยู่ที่ชิดเพราะมันชอบเดินตรงนั้น
เฮ้ยป้ากลับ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  โอ้กลับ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 
เดี๋ยวต้องไปสำรวจแล้วไม่มีที่ฟื้น
ว้ายแมว
มาอะไรเนี่ย
เว้ยมาเอาฟ้า เฮ้ยมันเข้ามาได้
มันมันโดดหลบด้วยเออ เออได้แล้ว
มามั้งโอ้ยไม้เหลือเจ็ดอัน
ถ่านหิน
ป้ากลับมาบ้านก่อนเร็วไหม
เนี่ยกำลังไป
มาเร็วมาเร็วมาเฮ้ยฝั่งนี้เออ โอ้ยป้า
<laughs> มาแล้วเอาเอาของกินมาแล้วจ้า
มาเออเออเออมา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 หมดแต่กินเต็มแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้ายาชอบปะละ
เออ
ไม่อยู่ แบบป้าไม่มีที่ชุบ
<laughs>
โอ้
ไปลูกไปหาที่ชุบเลย
ไม่มีที่ชุบแล้ว
มันต้องสำรวจลูก
สำรวจแล้วเพียงที่มีอยู่ติดเดียว ไอ้หยาป้า
<laughs> มันบุกมันจะบุกด้วยนะมันจะบุกด้วยกินของกินก่อนวันนี้มันจะบุกด้วย
อุ้ยกล่องแดงว้าย
ของแรงอยู่ตรงนี้เองเหรอเนี่ย
ได้อะไรดีได้อะไร
ทำให้ดูหน่อยวะ
เอ้าอุ้ย อุ้ยป้าโคตรดีเลยนะเอาเก็บสิอะป้ารออะไรล่ะอย่าอย่ายิงมั่วซั่ว เฮ้ยเฮ้ยป้ายิงสิยิงสิ
เรื่อง
อืมไม่โดนเอ้าป้า มันเข้ามาแล้วโอ้ยไอ้ตายแน่ตายตายตาย
ไป ไป ไปเฮ้ยไม่ตายดิเว้ยเออ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เออ รอก่อนละโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยเอาป้าป้า เออเอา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 
อืม
เออเอาสิ เฮ้ยอาบลาบลาบลา
<laughs> มาตัวเดียวไม่กลัวหรอกอื้
เอ ย
ม
เฮ้ยเฮ้ยบินได้เฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ยบินได้ปะเล่นดี วันนี้กวางตาแดง
กิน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  ปลาตาแดงเหรอ
อืมอ๋อยังไม่ได้ทอดเลยอ่ะป้าโอ้
กบต้องการอาหารในคืนนี้คือกบอะไรวะ
โอ้ เร็ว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 
ตาหงายหลังลูกอะ
อุ้ยกระสอบโอ้ยนอกับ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 กวางตาแดงกวางตาแดงด้วยไอ้เพื่อน
ใช่เหรอ
ไอ้เพื่อนกวางตาแดงเร็วกับเอ้ยยา กวางตาแดงนะเพื่อน โอ้ยหัวใจหวั่นเต้นตึกๆแล้ว กลัวกวางตาแดงจริงเหรอวะ
กลัวขนาดนั้นเลยเหรอมันเน็ตหลุดอ่ะทุกคน เด้งออกเลยพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้มาไลฟ์นะเน็ตหลุดแล้วมันหลุดเลยอ่ะบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้วทุกคน